หลายคนในปัจจุบันยังไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ เรื่องกฎแห่งกรรม มีความเห็นผิดคิดว่าตายแล้วก็แล้วกันไป รีบตักตวงหาความสุขกันดีกว่าโดยไม่ได้คำนึงว่าใครจะเดือดร้อนเพราะการกระทำของตน รายการแสงธรรมเพื่อชีวิตโดยสนธิชัยทวีโชคทรัพย์สินขอเสนอ ท่องนรกกับพระมาลัย โดยหวังว่าสื่อธรรมะชุดนี้จะเป็นการปลูกศรัทธาความเชื่อให้มีสัมมาทิฏฐิมีหิริโอตตัปปะละอายเกรงกลัวต่อบาปเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเองและผู้อื่นทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เรียบเรียงจัดทำและบรรยายโดย สนธิชัยทวีโชคทรัพย์สิน ม้วนที่ 1
โลกนรก เต็มไปด้วยสัตว์ที่ได้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในภูมินี้ บุคคลที่ไปตกในนรกนี้ต่างทำบาปทำกรรมต่างๆนานา ซึ่งโทษทัณฑ์นั้นเมื่อตกนรกแล้วก็ยังจะต้องใช้เศษบาปกรรมในนรกขุมอื่นๆอีกมากมายดังจะกล่าวดังต่อไปนี้ เมืองนรกทั้งสิ้นแบ่งเป็นขุมขุม 1. มหานรกหรือนรกขุมใหญ่มีทั้งหมด8ขุมตั้งซ้อนเรียงกันเป็นชั้นๆห่างชั้นละ 15,000 โยชน์ 2. อุสุทนรกหรือนรกที่รองลงมามี128ขุม 3. ยมโลกมีทั้งหมด320ขุม 4. โลกันตนรกมี1ขุม สัตว์ผู้มีกรรมซึ่งต้องไปเกิดในนรกเหล่านี้ต้องเสวยทุกโทษอยู่เป็นเวลาช้านานก็แล้วแต่บาปกรรมที่ตนได้ทำมา ครั้งแรกก็ไปอยู่ในมหานรกก่อน หากบาปกรรมยังไม่หมดก็ต้องไปเสวยกรรมอยู่ในอุสุทนรก ต่อจากนั้นก็ยังไปยมโลกนรก เรื่อยไปจนกว่าจะสิ้นกรรม แต่ก็มีสัตว์บางประเภทที่ตกนรกขุมเล็กๆแล้วก็ไปตกในนรกขุมใหญ่ก็มี มีพระสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ ท่านเป็นผู้มีเมตตาธรรมที่สูงมาก มีบุญญานุภาพมากและก็มีอภิญญามีนามว่า พระมาลัย เดิมท่านอยู่ที่บ้านกัมโพชะซึ่งเป็นชนบทเล็กๆในเขตในเกาะลังกา โดยเหตุที่ท่านมีบุญญานุภาพและมีอภิญญามาก สามารถเหาะขึ้นไปบนสวรรค์และแทรกดินไปเมืองนรกอยู่บ่อยๆ จึงได้นำเรื่องราวต่างๆที่ท่านได้ประสบพบเห็นนั้นมาบอกแก่มนุษย์ในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนั้น เพื่อจะได้ให้ประชาชนละเว้นการทำชั่วกระทำความดีเพื่อจะได้ไปสู่สวรรค์กันทั้งสิ้น มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อท่านไปในนรกนั้น ด้วยเมตตาธรรมของท่านทำให้น้ำในกระทะทองแดงที่ทรมานสัตว์นรกนั้นกลับกลายเป็นน้ำเย็น เปลวไฟที่รุกโชติช่วงเผาสัตว์นรก ก็กลับกลายต้องดับพลันลง ต่อจากนั้นพระมาลัยก็ได้แสดงธรรมโปรดแก่สัตว์นรกเหล่านั้นให้อิ่มเอิบบันเทิงในธรรม สัตว์นรกเหล่านั้นครั้นได้ฟังเทศนาแล้วต่างก็พากันปลาบปลื้มใจแล้วก็ได้ร้องสั่งกับท่านว่า พระคุณเจ้าครับ ได้โปรดอนุเคราะห์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระคุณเจ้าเนี่ยเมื่อกลับไปถึงโลกมนุษย์แล้วได้โปรดบอกแก่ญาติของข้าพเจ้า ซึ่งมีชื่อนี้ว่า ให้ช่วยเร่งทำบุญทำกุศล แล้วอุทิศส่วนบุญนั้นมายังให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าทรมานในนี้จริงๆ ฝ่ายพระมาลัยครั้นกลับมาถึงโลกมนุษย์แล้วก็นำตามความแห่งสัตว์นั้นนำมาบอกแก่ญาติพี่น้องตามที่ได้รับคำขอร้องไว้ทุกประการ บรรดาญาตินั้นครั้นได้ทราบแล้วก็ได้เร่งทำคุณงามความดีอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติของตนที่ได้ไปตกนรกนั้น แต่ความเป็นจริงนั้นสัตว์นรกไม่สามารถจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติอุทิศไปได้เลย ทางนี้เพราะว่าในนรกนั้น มีแต่การทรมาน ให้มีความทุกข์ร้อนใจอยู่เสมอไม่สามารถจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้เลยมีแต่ปรัตถตูปชีวีเปรตเท่านั้นที่จะสามารถรับส่วนกุศลนั้นได้ อาจจะมีคำถามว่าพระมาลัยทำไมถึงไม่ขนสัตว์ออกจากนรกนั้นเสีย คำตอบก็มีว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน แม้แต่พระมาลัยเองก็ยังไม่สามารถจะนำสัตว์ที่ตกในนรกนั้นขึ้นสวรรค์ได้เลย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านได้รับฟังเนื้อหาที่พระมาลัยได้ไปเที่ยวเมืองนรกแล้วนำมาเป็นบทสนทนากันให้ฟังแล้วได้มีศรัทธาประสาทะกันสืบต่อไป พระมาลัยท่านได้นั่งขัดสมาธิกระทำจตุตฌาน เมื่อได้อภิญญาโดยคล่องแคล่วแล้ว ท่านก็ไปสู่แดนนรกทันที ทันทีที่ท่านไปถึงก็ได้พบสัตว์นรกต่างๆถูกทรมานมากมายบางพวกถูกหอกทิ่มแทงบางพวกก็ถูกเลื่อยจนขาดเป็นท่อนๆเลือดไหลนองพื้น ร้องเสียงโอดโอยอย่างน่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง เมื่อท่านพระมาลัยได้เห็นดังนั้นแล้วจึงเข้าไปหาท้าวยมบาลแห่งเจ้านรก ท่านก็ได้แวะไปถามท่านยมบาลว่า นี่นะท่าน ท่านคือยมบาลใช่หรือไม่ ใช่แล้วพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าคือพญายมราชหรือที่ใครๆเรียกกันว่าท้าวยมบาลนั่นเองครับ อาตมาอยากจะถามท่านสักหน่อยว่า ทำไมท่านถึงได้นั่งดูเฉยๆเล่า พวกผู้คุมลงโทษสัตว์นรกนั้นก็ลงโทษอย่างโหดเหี้ยมเหลือประมาณ ท่านนั่งดูเฉยๆไม่เห็นสะทกสะท้านห้ามปรามอะไรเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมพระคุณเจ้าถึงได้ถามอย่างนั้นนะเล่า จริงๆแล้วข้าพเจ้านี้เป็นผู้ที่มีความเมตตาเป็นที่สุดแก่สัตว์นรกเหล่านี้อยู่แล้ว อาตมาไม่เชื่อ ก็เห็นท่านนั่งอยู่เฉยๆเราจะบอกได้อย่างไรล่ะว่าท่านมีเมตตากรุณาได้อย่างไร ขอพระคุณเจ้าอย่าได้เข้าใจผิดอย่างนั้นเลยขอรับ ทุกอย่างมันเกิดจากกรรมที่เขาได้ทำไว้เองทั้งนั้น กรรมนั่นแหละจะจำแนกสัตว์ให้เขาเหล่านั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ตัวเขาเองนั่นแหละได้ทำร้ายตนเอง ไม่มีใครจะมาห้ามปรามหรือห้ามกรรมของเขาได้ แม้แต่ตัวข้าพเจ้าเองก็ไม่สามารถจะไปช่วยอะไรเขาได้หรอก ข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นบุคคลที่แล้งน้ำใจอย่างที่ท่านคิดหรอกครับ แต่ถึงกระนั้นน่ะอาตมาก็ยังว่าท่านนั้นยังไม่มีความเมตตาปราณีหรอก เพราะว่าเมื่อท่านช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วทำไมยังมาบอกอาตมาว่าเป็นผู้มีเมตตาปราณีหรอกเล่า อ๋อ ขอบคุณเจ้า ข้าพเจ้ายังมีเรื่องที่จะต้องเล่าถวายให้กับพระคุณเจ้าอีก คือมีเรื่องดังนี้ จริงๆแล้ว เมื่อคนเราทำความดีมามากๆผลบุญนั้นมาส่งผล ในปฏิสนธิกาล เขาก็ย่อมไปเกิดในสวรรค์ และหากบุคคลใดทำกรรมชั่วไว้มาก ในปฏิสนธิกาลนั้น เขาก็ย่อมไปตกนรก แต่ถ้าหากว่า บุคคลทำกรรมดีก็มีทำกรรมชั่วก็มีปะปนกันไป ผลบุญไม่สามารถส่งให้เขาขึ้นสวรรค์ได้ ผลบาปไม่สามารถนำให้เขา ตกนรกได้ ตอนนี้แหละที่ข้าพเจ้าจะอนุเคราะห์แก่เขาได้ต่างหากเล่า ท่านว่าท่านอนุเคราะห์แก่สัตว์นรก ท่านอนุเคราะห์อย่างไรเล่า ข้าแต่ท่านพระมาลัย ข้าพเจ้าจะเล่าถวายให้ฟังต่อไป จริงๆแล้วบุคคล ที่มาถึงณแดนนี้ ข้าพเจ้าก็จะทำการไต่สวน เพื่อสอบถามไร่เรียงว่า พวกเขานั้นได้เคยทำความดีอะไรในเมืองมนุษย์บ้างเล่า และบางครั้งก็ต้องถามถึงเทวทูตห้า ว่ามีความรู้มีความเข้าใจในเทวทูตห้าบ้างหรือไม่ ถ้าเขานึกไม่ได้จริงๆ ก็นับว่าเป็นกรรมของเขาจริงๆที่เขาจะต้องไปตกนรกชดใช้กรรมที่เขาได้กระทำมา ท่านถามเขาอย่างไรล่ะ บอกอาตมาได้ไหม เป็นคำถามที่ยากหรือเปล่า อ๋อไม่ยากหรอกพระคุณเจ้า ก็เป็นเรื่องความดีทั่วๆไป ว่าเมื่อครั้งเมื่อเจ้านั้นได้เป็นมนุษย์ได้เคยทำคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบ้างหรือไม่ ก็ไม่เห็นว่าจะเป็นคำถามที่ยากตรงไหน แต่ว่าโดยความมืดบอดแห่งอวิชชา โดยความที่เป็นผู้มีความขาดสติ ก็ทำให้เขานั้นไม่สามารถจะระลึกถึงคุณงามความดีได้เลย แต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังมีความเมตตาปราณีต่อจึงได้ถามเทวทูตห้าต่อไป เทวทูตข้อที่หนึ่งข้าพเจ้าถามแก่สัตว์นรกนั้นว่า เมื่อครั้นตอนที่เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นเด็กตัวเล็กๆนอนเปื้อนมูดเปื้อนคูดบ้างหรือไม่เล่า เขาก็ตอบว่าเคยเห็น ข้าพเจ้าถามต่อไปว่าเมื่อเห็นแล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไร แทนที่สัตว์นรกนั้นจะตอบว่า เห็นเด็กแรกเกิดแล้วมีความคิดว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์ การที่จะต้องมานอนเปื้อนมูดเปื้อนคูดต้องมาร้องไห้กระจองงอแงเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายตอนที่ยังเด็กตัวเล็กๆแล้วก็พูดอะไรไม่ได้นั้นเป็นความทุกข์ แล้วเจริญกุศลต่างๆไม่ประมาทในวัยตอนเด็ก เพราะว่าตอนเด็กๆนั้น เราอาจจะกระทำการฆ่าสัตว์ มีการตกปลายิงนกหรือไม่ก็ทรมานสัตว์ต่างๆนานา ก็การเกิดเหล่านี้มันเป็นทุกข์อย่างนี้ ก็ควรจะเจริญกุศลต่างๆไว้ แทนที่สัตว์นรกจะตอบด้วยคำตอบในลักษณะทำนองเดียวกันนี้ เขากลับตอบว่า เด็กแรกเกิดก็เด็กแรกเกิด ไม่เห็นจะต้องไปคิดอะไรให้หนักกระบาลเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าเลย นี่แหละเป็นคำตอบที่น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งพระคุณเจ้า ก็ในลำดับต่อไป ข้าพเจ้าก็ได้ถามสัตว์นรกด้วยเทวทูตข้อที่สองนั้นว่า เมื่อครั้งที่เจ้าได้เคยเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นคนแก่เดินงกงกเงินเงินบ้างหรือไม่เล่า คนแก่ที่มีซี่โครงคดหลังงอถือไม้เท้าบางทีก็ความจำเลอะเลอะเลือนเลือนผมงอกหนังเหี่ยวย่น ด้วยประการต่างๆนี้บ้างหรือไม่เล่า ก็สัตว์นรกก็ตอบว่าเคยเห็น ครั้นถามว่าเห็นแล้วมีความคิดรู้สึกเป็นอย่างไร เขาแทนที่จะตอบว่าเห็นคนแก่แล้วทำให้รู้สึกว่าความแก่นั้นเป็นทุกข์ ควรที่จะเจริญกุศลต่างๆไม่ว่าทางกายวาจาและทางใจ ควรจะที่จะเร่งทำคุณงามความดีก่อนที่ตนเองนั้นจะหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะความแก่ การเป็นหนุ่มเป็นสาวยังมีวัยที่จะสามารถทำกุศลได้นั้นก็ควรจะรีบทำ คำตอบเหล่านี้ก็นับว่าเป็นคำตอบที่ทำให้ข้าพเจ้าชื่นใจไม่น้อย แต่ถ้าเขาตอบคำถามว่า เห็นคนแก่คนแก่ก็คือคนแก่น่ารำคาญเพราะคนแก่นั้นขี้บ่นจุกจิกจู้จี้ นับว่าเขาเป็นผู้มีความขาดสติเป็นอย่างยิ่ง เป็นคำตอบที่ทำให้ข้าพเจ้าฟังแล้ว รู้สึกสงสารเขาเป็นอย่างยิ่ง ในลำดับต่อไป ข้าพเจ้าก็ได้ถามเทวทูตข้อที่สามต่อไปว่า เมื่อครั้นที่เจ้าได้เคยเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย นอนในโรงพยาบาลหรือบางทีก็นอนในที่สาธารณะเช่นริมถนนหนทางบ้างหรือไม่เล่า เขาก็ตอบว่าเคยเห็น ข้าพเจ้าถามว่าเมื่อเห็นแล้วมีความรู้สึกนึกคิดเป็นประการใด สัตว์นรกบางพวกก็ตอบให้เป็นที่น่าชื่นใจว่า คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นก็เป็นเพราะเรื่องของกรรม แล้วก็ควรจะประกอบทำคุณงามความดีจะได้ไม่เกิดมาพิการเจ็บป่วยไม่สบาย ควรจะเร่งทำความดีทางกายวาจาและทางใจซะ ข้าพเจ้าจะรู้สึกชื่นใจเป็นอย่างยิ่งต่อคำตอบนี้ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งถ้าสัตว์นรกบางพวกกลับตอบว่า เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็เรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของข้า มันจะเจ็บมันจะตายก็เรื่องของมัน ข้าพเจ้าไม่รู้ไม่เห็น เรื่องของมัน หรือว่าอะไรทำนองนี้ ฟังแล้วน่าสลดใจหรือไม่ล่ะท่านพระคุณเจ้า ความเมตตากรุณาความปราณีหรือการที่จะระลึกให้เป็นกุศลนั้นไม่มีบ้างเลย แสดงว่าคนประเภทนี้ มีโทษจริงๆ แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่ย่อท้อ ที่จะเมตตาปราณีและอนุเคราะห์แก่เขา ข้าพเจ้าก็ยังได้ถามในเทวทูตข้อที่ 4ต่อไปว่าการที่ เจ้าได้เคยเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นได้เคยเห็นนักโทษติดคุกติดตารางหรือเห็นคนที่ถูกทำโทษต่างๆนานาบ้างหรือไม่เล่า เขาก็ตอบว่าเคยเห็น สัตว์บางพวกก็ตอบว่าเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าการที่ต้องมาติดคุกติดตารางพวกเขาเหล่านั้น ก็นับว่ากระทำกรรมที่ไม่เหมาะสมเขาเป็นผู้ไม่ฉลาดในการทำความดีเลย ทำแต่ความชั่ว ดังนั้นผลกรรมของเขานั้นเป็นสิ่งที่น่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง ตัวเราเองควรจะทำความดีอย่าได้ทำความชั่วเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรับผลชั่วแบบเขา นับว่าเป็นคำตอบที่ข้าพเจ้าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง แต่สัตว์บางพวกกลับตอบว่า คนที่ติดคุกติดตารางต้องโทษต่างๆนานา ก็เป็นเรื่องของเขา ข้าพเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องในส่วนนี้เลย แล้วทำไมจะต้องมาถามข้าพเจ้าบ้างอีกเล่า ข้าพเจ้าเสียใจต่อคำตอบแบบนี้ แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่ย่อท้อ ก็จะถามเทวทูตข้อที่ 5ต่อไป ในเทวทูตข้อที่ 5ข้าพเจ้าถามแก่สัตว์นรกนั้นว่า เมื่อครั้นตอนที่เจ้าเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นศพคนตายบ้างหรือไม่เล่า ศพคนตายที่ตาย1 วันบ้าง2 วันบ้าง3 วันบ้าง มีหนอนชอนชัยมีลำตัวพองอืดเขียวบ้างหรือ เป็นโครงกระดูกบ้างหรือไม่เล่า สัตว์นรกก็ตอบว่าเห็น ข้าพเจ้าก็ถามต่อไปว่า เมื่อเห็นศพคนตายแล้วมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร สัตว์นรกบางพวกก็ตอบว่าเมื่อเห็นแล้ว ความตายนั้นเป็นทุกข์ ความตายนี้ไม่ควรประมาทเพราะว่าเรายังไม่ทราบเลยว่าจะตายเร็วตายวันเมื่อใด จะตายยามหนุ่มยามสาวหรือจะตายยามแก่ชราก็ไม่มีใครทราบ ดังนั้นก็ควรจะเร่งทำกุศลซะ ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือทางใจ ก่อนที่เราจะต้องละจากสังขารนี้ สัตว์บางพวกก็ตอบในลักษณะทำนองนี้เหมือนกันแต่เป็นอีกแบบหนึ่งว่า คนเรานี้ทรัพย์สมบัติผลัดกันชม ทรัพย์สมบัติบุตรภรรยาสามีไม่สามารถติดตามตัวเราไปได้เลย ดังนั้นคุณงามความดี ควรที่จะเร่งสร้างซะ จะได้ติดตามตัวเราไปในโลกหน้าได้ด้วย ในลักษณะคำตอบที่ทำให้เกิดสติในทำนองแบบนี้ นับว่าเป็นคำตอบที่ข้าพเจ้าภาคภูมิใจในคำตอบของพวกเขาเหล่านี้ เพราะว่าเขาก็จะมีสติแล้วไปเกิดในสุคติภูมิได้ แต่เป็นที่น่าสงสารอย่างยิ่ง เมื่อมีสัตว์นรกหลายจำพวกหลายบุคคล มักจะตอบว่าคนตายก็คือคนตาย ไม่เห็นจะต้องไปคิดมากอะไร ตายไปแล้วก็แล้วกันไป ไม่เห็นจะต้องทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เลย เขาตายก็เรื่องของเขา เราควรจะเร่ง หาความสุขใส่ตัวซะดีกว่า ก่อนที่จะตายจากไป นับว่าเป็นคำตอบแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความคิดที่โง่เขลาเหลือเกิน คำตอบแบบนี้ข้าพเจ้าฟังแล้วรู้สึกเสียใจแทนพวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง น่าสงสารแท้ๆ ที่เขาจะต้องไปเกิดในนรกจริงๆ อีกประการหนึ่ง การที่สัตว์เหล่านี้ไม่สามารถจะระลึกถึงบุญกุศลหรือคุณงามความดีได้เลยนั้น ก็เพราะว่าการที่ตนเองนั้นได้เคยประมาทในชีวิตต่างๆเคยทำกรรมชั่วมามากมาย จนไม่สามารถจะระลึกถึงคุณงามความดีของตนที่เคยทำมาจำนวนน้อย ในเมื่อความดีมีน้อย ความชั่วทำไว้มาก ก็ไม่สามารถจะระลึกถึงความดีได้เลย หรือถึงความชั่วของตนได้มาก เมื่อเป็นเช่นนี้แม้ข้าพเจ้าจะกล่าวเตือนสติอย่างไรให้ครบหน้าที่ของข้าพเจ้าแล้วก็ตาม แต่ เขาก็ไม่สามารถจะระลึกสติได้เลย นับว่าเป็นสิ่งที่น่าสงสารโดยแท้ ข้าพเจ้าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเพียงนี้แหละพระคุณเจ้าเอ๋ย แต่ว่าอาตมานั้นก็ยังเห็นว่าท่านนั้นยังไม่มีความเมตตากรุณาอย่างเต็มร้อยในหัวใจ เพราะว่าการที่ท่านนั้นยังไม่แสดงอาการช่วยเหลือของสัตว์นรกนั้นเลย จะเรียกว่าท่านนั้นมีเมตตากรุณาได้อย่างไรเล่า และทำไมท่านถึงได้ให้นักโทษเหล่านั้น ลงโทษสัตว์นรกเหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยมทารุณดอกเล่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจโดยทีเดียวเต็มที่ เอาละข้าพเจ้าจะกล่าวต่อไป ท่านอาจจะคิดว่าข้าพเจ้านั้นไม่มีความเมตตากรุณาอย่างเต็มร้อยก็จริง แต่จริงๆแล้ว ผู้ที่เป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์ย่อมมีความรักใคร่ต่อศิษย์ต่อลูกหาใช่หรือไม่พระคุณเจ้า ถูกแล้วท่าน เมื่อเป็นเช่นนี้หากลูกในท้องของตนหรือว่า ลูกศิษย์ของตน ได้กระทำ บาปกรรมหรือไม่เชื่อฟังบิดามารดาไม่เชื่อครูบาอาจารย์ การที่ครูบาอาจารย์หรือบิดามารดาจะลงโทษลูกของตนหรือลูกศิษย์ของตนนั้นเป็นความผิดของบิดามารดาและของครูบาอาจารย์หรือไม่เล่า ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ใช่แล้วพระคุณเจ้า การที่พ่อแม่และครูบาอาจารย์ ต้องตีสั่งสอนเด็กนักเรียนทั้งนี้ก็เพราะว่ามีความปรารถนาดีที่จะให้ลูกของตนนั้นเชื่อฟังและอยู่ในโอวาทกระทำตนเป็นเด็กที่ดีเป็นนักเรียนที่ดี ข้าพเจ้าก็เช่นเดียวกัน มีความปรารถนาดีและก็จำเป็นที่จะต้องลงโทษเพื่อให้เกิดความหลาบจำแต่บทการลงโทษนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมของเขาเองนั่นแหละไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าจะเป็นผู้เพิ่มโทษหรือลดโทษให้กับเขาได้เลย เอาล่ะ อาตมาเข้าใจแล้ว ตอนนี้ว่าอาตมานั้นมีความต้องการอยากจะได้ชมนรกว่าแต่ละขุมนั้นเป็นอย่างไรมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร ขอให้โยมเนี่ยช่วยพาอาตมาได้เที่ยวแดนนรกได้บ้างหรือไม่เล่า อ๋อนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งพระคุณเจ้า พระคุณเจ้า มาเที่ยวแดนนรกนี้เพื่อหวังอะไรล่ะครับ อาตมาต้องการจะทราบว่าความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไร เพื่อว่า จะได้นำมากล่าวในแดนมนุษย์ว่าอย่าได้ทำกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ทำกรรมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วต้องมาตกนรกขุมนั้นขุมนั้นหรือขุมนี้ขุมนี้ พวกมนุษย์นั้นก็จะได้มีหิริโอตตัปปะเกรงกลัวและอายต่อบาปที่จะทำกรรมชั่วต่างๆนานาลงไป ก็นับว่าจะเป็นส่วนกุศลเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นการโปรดมนุษย์ทั้งหลายให้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิลงได้ ถ้าอย่างนั้น ขอนิมนต์พระคุณเจ้าได้โปรดตามข้าพเจ้ามาดูมาเที่ยวในแดนนรกนี้ได้เลยครับ